เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทสามแควจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับแล้วก็ยังมีท่านผู้อุปถัมภ์กิจกรรมนี้อีกนะครับอีกหลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสิงหราชกัลยาณมิตรนะครับประธานที่ปรึกษาการจัดงาน คุณนิรัติศัยกัญจารึกนะครับ แล้วก็ผู้แทนจากสำนักงานเครือข่าย องค์กรงดเหล้าคุณเสาวรสเสริมพรวิวัฒน์ ดรอรพันธ์สินประสงค์นะครับผอ.ของวิทยาลัยการจัดการเพชรเกษมนะครับแล้วก็คุณเปรมบุษราคำวงศ์ของบริษัทแฟร์เทค
ครับ
ครับใครอีกครับพี่เอ
นะครับ คุณพันมงกุฎสิริกูลนะครับสิริภูลนะครับดรสำเริงชัยสอนนะครับหม่อมหลวงนนทิกาวรวรรณนะครับและบรรดาศิลปินและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขณะนี้ใกล้เวลาแล้วแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบรรยากาศนะครับชื่องานสปอร์ตแมนเพราะฉะนั้นศิลปินทุกท่านนี่ต้องเล่นกีฬาและออกกำลังกายกันเก่งอยู่แล้ว
ใช่ครับและแต่ละท่านนี่ก็คือดูจาก
นะครับ
ภายนอกเนี่ยหน้าตาก็หล่อเหลาสวยแล้วก็หุ่นดีใช่ไหมครับแสดงว่าต้องมีการดูแลสุขภาพกัน
ครับ ใช่ครับ
อย่างดีด้วยการออกกำลังกาย
และเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จะเชิญตัวอย่างศิลปินสปอร์ตแมนที่รับรางวัล
นะครับ
ในครั้งนี้นะครับขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์ในการเล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับ
ครับแล้วก็เป็นที่รู้จักของเราทุกๆคนนะครับ
ครับมีใครบ้างครับ
ยกตัวอย่างก่อน
นะครับ
มี น้องเพชร
หรือคุณ
น้องน้องเพชร เค พี เอ็น
ครับคุณเผ่าเพชรเจริญสุขนะครับ
ครับแล้วก็คุณบิ๊กทองภูมิสินพัฒน์
แล้วก็คุณสเตฟานด้วยนะครับ
สเตฟาน
นะครับ
คุณอันนบทองบริสุทธิ์นะครับคุณปอ
ทอง
เอ เอฟ เจ็ด นั่นเอง
ครับ
ครับใครอีกครับ
นะครับ น้องกันเดอะสตาร์นะครับคุณณภัทรอินใจเอื้อนะครับ
Gun เดอะสตาร์ ครับ
จะขอเชิญ
เชิญเลยครับ
ขึ้นมาดีไหมครับจะให้คุณนนทวัฒน์เรืองสกุลสัมภาษณ์ในฐานะเป็น มหาบัณฑิตด้านพละศึกษานะครับนะครับนะครับ
อ๋อครับได้ครับ
ครับขอเชิญคุณนนทวัฒน์สัมภาษณ์
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละท่านดีกว่าเนาะ
อ่าเดี๋ยวท่านขอเชิญคุณเผ่าเพชรเจริญ เจริญสุขนะครับขึ้นบนเวทีนิดนึงนะครับ
ครับสวัสดีครับครับ คนนี้ โอ้โหวันนี้มาชุดแบบนี้นี่ก็รู้เลยอะ ว่ามาทำอะไรนี่ชุดอะไรนะฮะ
ชุดเทควันโดครับผม
ชุดเทควันโด
ครับผม
อ่าขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงได้ไปเล่นเทควันโดได้
อ่าฮะ
มีความสนใจยังไงครับเปลี่ยนไมค์นิดนึงโทษที
ครับก็โอเค ก็ตอนเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะชอบรักในการออกกำลังกายอยู่แล้วครับผมแล้วก็พอดีว่าโรงเรียนของคุณพ่อมีโอกาสเอ่อเปิดโรงเรียนสอนเทควันโดก็เลยได้มีโอกาสเรียนเทควันโดที่โรงเรียนของคุณพ่อเลย
ครับ อ๋อที่โรงเรียน
ครับผมแล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็กเลยครับผมจนได้สายดำ
มีโรงเรียนเทควันโดเป็นของคุณพ่อเลย
ครับผมของคุณพ่อใช่
แสดงว่าคลุกคลีกับเทควันโดมาอย่างดี
ครับผมก็พอสมควรครับ
อ๋อก็คือคนนี้ก็คือที่มาที่ไปคือเริ่มจากที่บ้าน
<laughs> ที่บ้านใช่ใช่
ที่บ้านก็คือให้
ที่บ้านเปิดเป็นโรงเรียนอยู่แล้วด้วยใช่ครับผม
ส่งเสริม เทควันโดแบบนี้นี่เอง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมีให้แสดงตัวอย่างหรืออะไรยังไง
ครับผมครับใช่ครับ
นะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวจะมีคู่ซ้อมเดี๋ยวต้องเชิญพี่เข้ามาขอเป็นแบบส่วนร่วมคอยให้พี่เขาช่วยนิดนึง
เรา ส่วนร่วมอ่ะ
โอเค
ครับอันนี้ที่เตรียมมาเองเลย
ก็ ครับผมเตรียมมาเองเลยก็
นี่สายดำนี่มีความหมายไงฮะ
ก็สายดำก็เหมือนก็เป็นสายสูงสุดของเอ่อของเทควันโดครับ
แสดงว่าฝีมือนี้สุดยอดเลยสิ
ทั้งหมดมีเจ็ดสายครับผมก็ต้องค่อยๆสอบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอะไร
อ๋อ อ๋อได้ครับเดี๋ยว sample สักนิดนึงแล้วกัน
ครับผมยินดีครับ
นะครับขอบคุณครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เมื่อกี้ท่าที่ทำไปเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออมันเป็นการเอ่อ free sparring ก็คือการเอ่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ครับก็จะมีการหลอกล่อหรือแบบดูชั้นเชิงในการเตะกันเป็นกีฬาของเทควันโดครับผม
ได้ครับเดี๋ยวจะให้ ฝาก เยาวชน หรือพี่ๆน้าๆอาอาที่ว่าให้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการเล่นกีฬานะครับว่าชักชวนกันมายังไงให้ถึงมาร่วมเล่นกีฬาแบบแบบน้องได้อย่างเงี้ยนะครับครับ
ครับผมก็ยังไงก็เพชรขอเป็นเอ่อตัวแทนคนหนึ่งนะครับที่จะเชิญชวนเอ่อพี่น้องชาวไทยทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่นะครับก็จะเชื่อว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะวัยไหนก็สามารถที่จะออกกำลังกายกันได้ก็คืออาจจะออกคนละเล็กคนละน้อยอย่างเช่นวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้ถ้าเกิดเราเอ่ออายุมากแล้วหรือว่าเราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยก็ได้แทนที่เราจะเอาเวลาไป นั่งดูทีวีอย่างเดียวเราก็เอ่อทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองเช่นการไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสบ้างหรืออะไรอย่างนี้บ้างหรืออาจจะชวนเพื่อนๆมาเพื่อเพิ่มความสนุกเราจะได้แบบรักในการออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อสุขภาพของตัวทุกท่านเองนะครับผมยังไงก็ขอฝากเชิญชวนทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับขอเสียงปรบมือให้น้องเพชร
ขอบคุณครับ
พี พี เอ็น ด้วยนะครับนอกจากร้องเพลงเก่งแล้วยังกีฬาเก่งด้วยนี่เป็นน่าจะเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างมากเลยนะครับเยาวชนไทย ครับเดี๋ยว เราเราลองเชิญท่านต่อไปอีกดีกว่า หรือว่าจะให้อยากให้ใครขึ้นมา <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสุ่มไปแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ น้องเพชรไปแล้วคราวนี้เอาคน โตๆขึ้นมาหน่อยดีกว่าคุณสเตฟานนะครับขึ้นมาโชว์ทัศนคตินิดนึง ครับ ปกติคุณสเตฟานเล่นกีฬาอยู่บ่อยๆทุกวันทุกสัปดาห์ด้วยฮะ
ครับก็ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาผมเล่นเป็นจริงๆก็มีฟุตบอลนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนเด็กพ่อผมบังคับให้ผมเล่น
อ๋อเป็นนักกีฬา
เพราะว่า ต้องต้องให้เล่นฟุตบอลครับเพราะว่าพ่อผมเป็นคนอิตาลีแล้วก็คือบังคับให้เล่นอ่ะไม่เล่นโดนตีประมาณนี้
โอ้โห
แต่พอผมเล่นตั้งแต่เจ็ดแปดขวบผมก็ชอบมาเรื่อยๆครับ
ครับ นี่
ครับ
นี่คือที่มาที่ไปของการเริ่มเล่นกีฬาของคุณสเตฟาน คือถูกคุณพ่อบังคับ
ใช่ครับผม ถูกครับผมเกิดมาอย่างแรกผมได้ผมได้ลูกลูกฟุตบอลเลยครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
ครับ อ๋อ ตั้งแต่อายุขวบหนึ่ง
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยครับ
อ๋อตั้งแต่รู้ความก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ลูกบอลมาก่อนเลยนะครับแสดงว่า
ตอนเด็กก็จะต้องใส่เสื้อบอลตลอด
แสดงว่าเตะบอลเก่งมาก ตอนนี้ไปเตะอยู่แถวไหนครับ เผื่อแฟนๆจะตามไปดูบ้าง
ตอนนี้อะครับก็ไม่ไม่ค่อยได้เตะเลยครับเพราะว่าทำงานเยอะครับแต่ว่า
อ๋องานเยอะ
ปกติจะเตะก็มีเตะกับทีมดัชชี่มีเตะกับ กับพี่ปังที่คริสตัลพาร์คก็มีครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีเตะกับทีมกัตนาสุวรรณภูมิอะครับ
ครับ
ที่พี่ตาเขาทำขึ้นมาครับเป็นทีมที่เราไปช่วยเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างเพื่อนบ้านเราครับพวกเขมรกัมเอ้ยกัมพูชาลาวเวียดนามเงี้ยเราไปเตะกับพวกเขา
อ๋อ โอ้โห เตะรอบบ้านเลยนะฮะ
ถูกครับ
<laughs> ก็ไปกับทีมที่ดาราฟุตบอลไปกันด้วยใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้จะมาฝากอะไรกับน้องๆเยาวชนให้ร่วมเล่นกีฬาหรือว่า
ก็การเล่นกีฬานะครับก็ไม่ใช่แค่ดีแค่สุขภาพนะครับเราก็ได้แบบสุขภาพจิตก็ดีเหมือนกันเราได้เพื่อนที่ดี
ครับ
แบบมันจะสนิทกันมากกว่าทำอย่างอื่นใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เราได้
ครับ
ได้ผ่อนคลายไม่เครียดพอเราเครียดเรามาเล่นกีฬาเล่นอะไรเราก็รู้สึกดีขึ้นครับ
ครับ ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เล่นก็ค่อนข้างเล่นอยู่บ่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับผมยังไงก็ต้องถ้าไม่ได้เล่นนานๆก็จะรู้สึกเอ่อ
อ๋อ ไม่สบาย
รู้สึกอยากไปเล่นอ่ะนึกออกไหมครับ
<laughs> ได้ครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้คุณสเตฟานนะครับ
ครับ
แสดงทัศนคติเกี่ยวกับสปอร์ตนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ เอาใครอีกดี <laughs> ส่ายหน้า มีส่ายหน้าด้วยครับ <laughs> ขอเป็นคุณบิ๊กทองภูมิสิริพัฒน์มาอย่างเลย อ้าวอยู่นี่เองคุณบิ๊กนะครับ คนนี้โอ้โหสงสัยเล่นกีฬาพวก ยกเวทอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ เพราะตัวใหญ่มาก
อ๋อเออไม่ค่อยครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะขี้เกียจครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่จะเป็นกีฬามากกว่าครับใช่ก็คือ
กีฬาอะไรครับ
เอ่อตอนผมเล่นแบดมินตันครับผมซึ่งก็เคยเคยเคยเข้าซ้อมเป็นนักกีฬาอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ่อ บางทีเรามีความจำเป็นที่ต้องแบบเรียนหนังสือเพื่อพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าก็ออกเป็นกำลังกายแบบทุกอาทิตย์สม่ำเสมอดีกว่าครับ
ครับ คือตอนนี้ที่ดูนี่คือหน้าเด็กมากแต่ตัวโต
ครับ
เล่นกีฬาอะไรครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เล่นแบดมินตันครับก็คือเล่นบ่อยประจำครับ
ไปตีแบบเป็นนักกีฬาเลยหรือว่าตีเป็นตีเล่นๆออกกำลังกายเฉย
ทุกวันนี้ตีตีแบบออกกำลังกายเฉยครับแต่ว่าจริงๆก็ตีบ่อยค่อนข้างบ่อยมาก
ๆอ๋อเล่นอะไรเก่งที่สุดเลยคิดว่า
ประมาณ ผมนี่คิดว่าคงคงคงแบดมินตันแล้วมั้งครับ
แบดมินตัน
<laughs> เพราะว่าทุกวันนี้ก็ก็ที่ไปตีก็คือจะมีพวกแบบเอ่อพวกครู ตามสโมสรต่างๆมามามาตีด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อครับแล้วจะฝากอะไรให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเกี่ยวกับเอ่อสปอร์ตแมนของเรา
ก็อยากฝากเรื่องของการออกกำลังกายครับมันมีความเชื่อหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่า มันจะเป็นจริงหรือเปล่าไอการที่บอกว่าเออเวลาเรายุ่งเวลาทำงานเยอะนู่นนี่แล้วก็รู้สึกว่าอยากนอนผมอยากให้ลองฝืนออกกำลังกายดูแล้วร่างกายของคุณก็จะแข็งแรงขึ้นจากนั้นคุณจะอึดขึ้นในการที่จะทำงานหรือทำอะไรต่างๆเอ่อสมองเราจะสดใสครับแล้วก็สามารถนอนน้อยได้ติดกันได้หลายๆวันซึ่งเป็นผลจากการออกกำลังกายครับซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเล่นแบดมินตันครับก็หากิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับจะเป็นอะไรก็ตามนะครับออกกำลังกายให้เอ่อสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละสามถึงสี่วันวันละหนึ่งชั่วโมงก็โอเคแล้วครับ
ครับ ครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ